สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแมนยูชัดๆครับ รายการที่จะมาซัดกันเฉพาะเรื่องของแมนยูนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันหน่อยครับว่าการพ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้านศูนย์ประตูต่อสองจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของโอเลกุนนาร์โซลชาหรือเปล่าครับ
Bruno. Bruno Fernandes! Oh! Wow. Amazing strike! Fernandes brings the
อ่ะสวัสดีกันอีกรอบนึงนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแมนยูชัดๆนะฮะ วันนี้ก็อย่างที่ทราบกันไปครับ เราเพิ่งจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกดาร์บี้แมตช์นะครับศูนย์ประตูต่อสองแล้วก็ต้องบอกว่าแมตช์เป็นอีกเกมหนึ่งที่เราสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ แพ้ทั้งเทคนิคทั้งผลการแข่งขันทั้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ความผิดพลาดระหว่างเกมด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะก่อนที่จะไปว่ากันถึงประเด็นของโซลชานะครับ มาว่ากันที่รายละเอียดรูปเกมกันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ ก่อนเกม วางสามเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ เน้นรัดกุมไว้ก่อน แล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่ เราไม่ค่อยดีนักกันนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าอ่ะส่วนตัวก็เห็นด้วยครับ เพราะว่ามันจะต้องรัดกุมอยู่แล้วในการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่ก็แอบห่วงไม่ได้ครับว่าการที่เจอกับแมนซิตี้นั้นที่มีรูปแบบการเล่นที่ขึงบอลเข้าใส่คู่ต่อสู้ครองบอลเน้นครองบอลแล้วก็เจาะตามช่องเนี่ยจะ แมนยูจะต้านไหวหรือเปล่านะครับ สุดท้ายก็ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ทางด้านของผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างทำได้ดีกว่าครับ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาต้นครึ่งแรกเนี่ยกว่า ยี่สิบ นาทีเลยครับ ที่ทีมเยือนนั้นบุกมากดเจ้าถิ่นแบบฝ่ายเดียวเลยครับ แล้วก็สุดท้ายมาได้ประตูจากความผิดพลาดของเอริกไบยี่ครับ สกัดเข้าประตูตัวเองไปนะครับ ก็หลังจากนั้นครับแมนยูกว่าจะได้ยิงในครั้งแรกเนี่ยต้องถึงนาทีที่ ยี่สิบห้า ของเกมเลยนะครับ จากจังหวะวอลเล่ของโรนัลโดนะครับสุดท้ายรูปเกมแทบจะเป็นของซิตี้เบ็ดเสร็จเลยครับ ท้ายครึ่งหลัง ท้ายครึ่งแรกนะครับ มาโดนอีก หนึ่ง ประตูเป็น สองศูนย์ ทำให้จบครึ่งแรก สองศูนย์ เนี่ยครึ่งหลังแมนยูงานยากมากๆครับ ถึงแม้ว่าจะปรับมาเล่นในระบบหลังสี่ก็ตาม แต่ว่าเมื่อแมนซิตี้นั้นกลับเข้าสู่เกมของตัวเองได้ ตั้งเกมของตัวเองได้ปุ๊บ โอ้โห คราวนี้ก็หนังม้วนเดียวกันกับครึ่งแรกเลยครับ ก็คือเจ้าบ้านแมนซิตี้นั้นครองเกมเข้าใส่แมนยูอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ แล้วก็ต้องบอกว่ารูปเกมของแมนยูนั้นสู้ไม่ได้ด้วยแท็กติกเลยแหละครับ ต้องบอกว่า เป็นชัยชนะที่งดงามของแมนซิตี้ครับ แล้วก็เราพลาดเองด้วยนะครับ จังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆทั้งประตูแรกประตูที่สอง แล้วก็ต้องบอกว่าโดยรวมเราก็แพ้เขาอย่างสิ้นเชิงในเกมนี้ครับ ก็ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราแพ้ไปเป็น ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ก็ทำให้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในครั้งนี้เนี่ยเป็นสีฟ้านะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้ครับ แล้วก็หลังจากนี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์ของไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์สิ เป็นช่วงเวลาของ FIFA Day นะครับ หรือว่าการพักเบรกทีมชาติ ก็น่าสนใจครับว่าอนาคตของโอเลกุน่าโซชานั้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าจะได้โอกาสทำทีมนะครับในช่วงเฮือกสุดท้ายเนี่ยว่าพิสูจน์ผลงานเนี่ยสามเกมนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีเกมกับ สเปอร์นะครับอาตาลันตาแล้วก็มาจนถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแล้วก็เข้ามาตัดสินกันนะครับตามข่าวว่าประมาณนั้นนะครับแต่สุดท้ายผลออกมาเป็นประมาณนี้ครับชนะทางด้านของสเปอร์นะครับชนะทางด้านของอาตาเสมออาตาลันตาในฟุตบอลยุโรปแล้วก็สุดท้ายมาแพ้แมนซิตี้น่าสนใจว่า จะ ได้รับการตัดสินอย่างไรนะครับตามข่าวที่ออกมาจากบอร์ดนะครับว่า แฟนบอลเห็นด้วยครับเลยผมใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วกันครับที่เห็นด้วยว่าอ่ะมันมันสมควรจะเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะนะครับเห็นด้วยไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับแต่ว่า ส่วนตัวนะครับก็ก็เห็นด้วยประมาณนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้โซลชายังอยู่ในตำแหน่งจนถึงเกมคุมกับซิตี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาได้โอกาสมากกว่าคนอื่นๆเป็นพิเศษเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าถ้าเป็นกุนซือคนอื่นๆหรือคนนอกก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหฟอร์มและย่ำแย่อย่างในระยะหลังเนี่ยก็โดนตะเพิดออกไปตั้งนานแล้วนะครับคราวนี้ ถึงตรงนี้ครับเมื่อ หลายฝ่ายน่าจะเห็นตรงกันว่ามันน่าจะถึงเวลาปรับเปลี่ยนครับก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าในช่วง FIFA Day นี้จะเห็นอะไรชัดเจนหรือไม่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าก่อนช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับที่มีข่าวอย่างหนักเลยว่าไฟมันลุกเต็มที่นะครับก็ อยากได้คอนเต้มากๆนะครับส่วนตัวด้วยตลาดที่ชื่อที่มันมีอยู่ในตลาดแล้วนะครับก็อยากได้คอนเต้ครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาการันตีด้วยผลงานนะครับมีผลงานมีให้เห็นชัดเจนนะครับแล้วก็ คอนเต้เนี่ยผมชอบ character นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่า สิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงสำหรับคอนเต้ก็คือเขาอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะครับอยากได้คนที่มาอยู่ยาวๆมากกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มันจบไปแล้วนะครับด้วยความที่คอนเต้เป็นของสเปอร์ไปแล้วนะครับเราก็เริ่มงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แอบเสียดายเล็กๆเหมือนกันนะครับซึ่งถึงตรงนี้นะครับคนที่มีข่าวแล้วก็ชื่อดังที่สุดในตลาดแล้วกันครับก็เป็นทางด้านของซีนาดีนซีดานคราวนี้โอกาสของซีดานเนี่ยต้องยอมรับว่า ตามข่าวเองก่อนหน้านี้มีออกมาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจที่จะรับงานในในอังกฤษนะครับแล้วก็เหมือนส่วนตัวเองเนี่ยในชีวิตประจำวันหรือว่าตอนคุมทีมเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ก็น่าจะน่าจะเป็นงานยากนะครับแล้วก็ ผมมองความเป็นไปได้เนี่ยก็น่าจะยังยังน้อยอยู่แม้ว่าแฟนผีหลายคนอาจจะชอบอาจจะเชียร์ให้ซีดานเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งที่อยากให้เข้ามาคุมทีมนะครับก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปไม่มีอะไรที่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้เสมอไปนะครับก็ต้องต่อตามลุ้นกันไปนะครับคราวนี้ ไปว่าถึงกุนซืออื่นๆที่ว่างงานอยู่ในในตลาดนี้ก็โอ้โหคนที่เป้งๆหรือว่า คนที่ เห็นว่ามีฝีมือหรือว่าเอ้ย แฟนผีหลายๆท่านเชียร์อยากได้มันก็น้อยเหลือเกินนะครับคนที่ว่างงานอยู่อย่าง โยคินเลิฟเองก็ก็ห่างหายจากงานสโมสรไปนานมากนะครับหลังจากที่ว่างงานกับทีมชาติเยอรมันนะนะคนที่มีฝีมือชื่อดังๆอยู่มันก็ เขาก็มีงานคุมกันหมดแล้วแล้วก็มีเจ้าของกันหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับหลายท่านหรือว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าโปเชติโน่เองก็เป็นคนที่เซอร์เล็กหรือว่าบอร์ดเนี่ยน่าจะเห็นว่าเหมาะหรือว่าชอบอะไรเงี้ยนะครับก็ ก็มีงานคุมอยู่แล้วแล้วก็เขาคงไม่น่าจะทิ้งปารีสหรอกมั้งมีทั้งเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้ให้คุมให้ทำงานอะไรเงี้ยนะนอกจากเขาเขาจะไม่โดนไล่ออกมาในช่วงที่ผลงานไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยากมากๆครับที่โปเชติโน่จะมาณสถานการณ์ตอนนี้อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาก็อย่างที่บอกไปครับมีเจ้าของหมดแล้วครับถ้าในแง่มุมของ เอ่อสมมุติว่านะโอเล่แกอ่ะบอร์ดฟันฉ่ำแล้วมันไม่ไหวจริงๆสุดท้ายต้องต้องแยกทางกันแล้วแล้วโซชาโดนปลดจริงๆคราวนี้ถ้าสมมุติว่าในมุมของอ่ะมันยังไม่ได้กุนซือถาวรไปใช้รักษาการอยู่เนี่ยส่วนตัวนะฮะผมมองว่ามันไม่น่าจะเหมาะสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้ยังมันเพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลมาได้ไม่นานเลยนะครับเชื่อว่าง่ายๆก็คือมันยังต้นฤดูกาลอยู่นะครับแล้วการที่จะใช้โค้ชรักษาการในช่วงเวลาที่มันยาวเกินไปในในช่วงเวลาที่ทีมยังไม่มีทิศทางที่จะได้คนที่เป็นถาวรมาคุมทีมนะครับผมมองว่าโอ้โหมันมันไม่น่าจะ work นะครับสู้อยู่กับโซชาไปก่อนยังดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าไหนจะช่วง คริสต์มาสหรือว่าช่วงปลายปีที่โปรแกรมชุกมากๆในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของฟุตบอลยุโรปอะไรเงี้ยนะครับในการใช้โค้ชรักษาการมันก็มันก็อาจจะดีก็ได้แต่ว่าผมมองว่ามันเสี่ยงเกินไปนะครับผมก็หรือสุดท้ายแล้วนะฮะหลังจากกลับเบรก FIFA Day มาเราจะยังอยู่กับโซชาอยู่ก็ก็ได้ใครจะไปรู้ไปนะแกอาจจะยังเหนียวต่ออะไรเงี้ยนะครับก็ ส่วนตัวก็เห็นไปในอย่างที่บอกไปเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าอยากจะให้เปลี่ยนครับแต่ว่า ส่วนตัวณนาทีนี้ยังมองไม่ออกจริงครับมองไม่เห็นจริงๆครับว่าจะให้ใครมาแทน คุณผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนผีแดงอยู่หรืออาจจะแวะมาเห็นอะไรเงี้ยนะครับอยากให้ใครมาแทนหรือว่าอยากได้ใครเป็นพิเศษลอง comment พูดคุยแชร์กันนะครับว่าเหตุผลเพราะอะไรอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามองตอนนี้เนี่ยโอกาสของโซชาในการโดนปลดเนี่ยมากจริงๆครับ แล้วก็ต้องบอกว่าก็ยังหาคนที่จะมาแทนไม่ได้เหมือนกันในสายตาผมนะณนาทีนี้นะครับก็อ่ะหลังจากนี้ ฝากไว้หน่อยว่าถ้าสมมุติว่าสุดท้ายแล้วต้องแยกทางกับโซชาจริงๆในช่วงเบรก FIFA Day แบบนี้นะครับในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมที่จะเปลี่ยนโค้ชคือมีเวลาให้โค้ชคนใหม่เข้ามาหรืออะไรเงี้ยนะครับถ้าสมมุติว่าเขาต้องไปจริงๆก็อยากจะแบบขอบคุณทุกอย่างแล้วกันครับที่เขาทำเพื่อสโมสรก่อนหน้านี้เนี่ยโหบรรยากาศในทีมมันแย่จริงๆวัฒนธรรมหลายๆอย่างในองค์กรมันมันสูญเสียไปมันถูกปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเพื่อเขากลับมาเนี่ยเขาก็ดึงหลายๆอย่างที่เป็นวัฒนธรรมเป็นข้อดีของความเป็นแมนยูไนเต็ดเนี่ยกลับมานะครับเพียงเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วฟุตบอลมันวัดด้วยผลงานวัดด้วยความสำเร็จวัดด้วย ผลงานในสนามนะครับทำให้มันอาจจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยนะครับก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องรอดูครับว่า FIFA Day นี้สุดท้ายเกมเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมสุดท้ายของโซชาหรือเปล่าในการคุมทีมกับแมนซิตี้นะจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายหรือไม่หรือว่าแกจะยังเหนียวต่อไปเรื่อยๆนะฮะทิศทางจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันนะครับก็วันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับแมนยูชัดๆใน อี พี นี้ฝากติดตามทุกคอนเทนต์ในเพจของ Sport Bar ด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีน่าจะหลังเกมหรือว่ามีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวจะมาอัดเป็นคลิป ไปพูดคุยกันในเพจแล้วกันนะครับสำหรับนี้ผมเอกเนกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี